คนที่ชอบอดู TikTok แล้วก็มันเขี้ยวแบบอยากไปกระทืบคนเนี่ยนะ โดยมากแล้วเป็นคนขี้ขลาด จึงต้องการชดเชยความขี้ขลาดของตัวเองด้วยการแบบ เฮ้ยแม่งเมื่อไหร่จะกระทืบวะไอ้เหี้ย คน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนพวกนี้พุงใหญ่แล้วก็กินเบียร์อยู่บ้าน แล้วก็เป็นเบาหวาน และก็เป็นความดัน
ใช่เป็นพวกอี
แขกคิดว่าเราต้องรีบสื่อสารเรื่องนี้ให้กว้างขวาง
เมืองจริง
ว่าไอ้พวกที่แบบเฮ้ยแม่งเขมรแม่งกระจอกปล่อยให้มันมาเหยียบศักดิ์ศรีเราอยู่ได้ มึงวัดวัดน้ำตาลในเลือดมึงก่อนค่ะ เบาหวานใกล้ฉัน ตัดขาใกล้ฉัน สิ่งที่มึง search ใน Google อะ ตัดขาใกล้ฉัน พวกมึงล้วนแล้วแต่อยู่ใน body ที่แม่งแบบ อีกสามวันเจ็ดวันเนี่ย เป็นเบาหวานตัดขานะ พวกมึงอะดูสารรูปแต่ละคนนะ
ทำไมปากจัดอย่างนั้นวะ
ไปดูทุกสารรูปเจ้าของเพจที่ยุให้ไปรบนะคุณผู้ชม มึงคะ สภาพสภาพมึงเนี่ยที่แบบเฮ้ยเฮีย มันเป็นภาวะเยียวยาจิตใจของตัวเองที่ลุกจากเก้าอี้ไม่ขึ้น เพราะมึงอ้วน เพราะมึงไขมันสูง ไขมันจุกอก มึงสุ่มเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจ แล้วมึงสุ่มเสี่ยงที่จะเป็นแผลแล้วไม่หาย แล้วก็จะเป็นแผลกดทับ